ตอนนั้นมันเป็นแล้วยังสมัย18อ่ะ
พี่ผมเปิดซิงในอาบอบนวด
อุ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสีหน้าเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่คือแบบ
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak เอ้ยแล้ววันนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาที่โอ้โหเที่ยงคืน23 นาทีกับวันที่ฉันนั่งเหม่อ มาช่วงดึกอย่างนี้อัดเสียงดังและระวังข้างห้องด่านะครับผมบอกใครฮะบอกกูนี่แหละฮะ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันในหน้าจอแบบนี้นะคาดเดากันยากมากแต่เราจะเฉลยเลยว่าเราอยู่ในรายการสวัสดีหมีจ๋าครับผม คุณหมีในสัปดาห์นี้นะครับผมใช้คำว่าเป็นพิตตี้อันดับต้นๆของประเทศที่วางมือไปแล้วแต่เขามีฉายาว่าดีเจโซดาประเทศไทยหรือคุณฟ้า มีฉายาไหมวะอ่ะพี่ฟ้าดีเจโซดาประเทศไทยแล้วกันครับ เกิดมาขนาดนี้แล้วผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักดีเจโซดาแน่นอนเพราะว่าเขาสวย X Sex แซบ สวย X แซบอุอีอุอีละกัน <laughs> นะฮะก็คือเป็นดาราแบบเป็นดีเจเกาหลีที่ค่อนข้างดังมากนะฮะถ้าใครแบบจำได้ตอนนั้นเพลง New Tank อ่ะตืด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 กูก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะก็นั่นแหละครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีดีเจโซดาประเทศไทยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การรอช้าก่อนที่จะซิมเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้พร้อมกันแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ปุ๊บ อ่ะอยู่กับคุณฟ้าแล้วนะครับผมหรือว่าพี่ฟ้าของเรานั่นเองอ่ะพี่ฟ้าแนะนำตัวหน่อยฮะ
นี่ค่ะฟ้าค่ะจากฟ้าฟ้า channel ค่ะ
เอาพี่มี channel กับเขาด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วขายของซะเลย
ทำมานานนะครับเนี่ยตอนนี้
<laughs> ทำมาถ้าแบบจริงๆจังๆประมาณน่าจะปีกว่าแล้วแหละ
โอ้ปีกว่าตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้วพี่
โหยังไม่เท่าเอฟเลย
โอ้โหพี่ผมทำมาเลือดตาแทบกระเด็น
เกือบ เหมือนกันประมาณเกือบ300,000แล้วค่ะแต่ว่าหวังว่าหลังจาก
โอ้โห
EP เนี้ยน่าจะแบบมีคนไปตามเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่หวังกับผมไม่ได้แล้วพี่อยู่ที่ตัวพี่เองว่าพี่จะสามารถตกคนดูในช่องผมได้หรือเปล่า
อ่า
เฮ้ยผมว่าหลายๆคนเห็นเว็บแรกเนี่ยน่าจะนึกถึงแบบดีเจโซดาแน่นอนนี่พี่ฟ้ารู้ไหมเนี่ยพี่ได้ฉายาว่าเป็นดีเจโซดาประเทศไทย
ก็รู้เคยเห็นแบบว่าตามโซเชียลอะไรเงี้ยเขาก็แบบขนานนามกันแต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าแบบไปเจอตัวจริงอ่ะคือไม่เหมือนเลยคือแบบว่าเขาแบบอู้ คือแบบเนื้อนมไข่แบบโหขาวโบ๊ะเลย
เนื้อนมไข่นะ
<laughs> เนื้อนมออกมาแต่ไม่รู้ว่าไข่
ไม่มีไข่ไม่มีไข่โอเคถือว่าเป็นคำเปรียบเปรยเฉยเอ้ยพี่ผมเห็นล่าสุดพี่ไปถ่ายรูปคู่กับดีเจโซดามาเอ้ยมันเป็นมายังไง
ปกติเวลาดีเจโซดาเขาไป perform ที่ประเทศไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะมี meeting กับแฟนคลับเขาแล้วเผอิญว่าวันนั้นเขามาประเทศไทยเราก็เป็นผู้โชคดีแบบโอ้ได้ไปเจอเขาคือแบบโคตรดีใจอะทำตัวไม่ถูกเลยแบบว่ามันตื่นเต้นอะแบบเขาก็เป็นระดับแบบเนาะแบบหลายประเทศรู้จักอะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ๋อ โอ้ worldwide อ่ะ worldwide แต่ตอนพี่ถ่ายรูปคู่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูปุ๊บ เห็นรูปคู่ของพี่กับดีเจโซดาคือเหมือนพี่น้องฝาแฝดกันเลย
อยากกินอะไร
<laughs> เฮ้ยอันนี้ผมพูดจริงคือเหมือนมากแต่แบบว่าโอเคละโครงหน้าอาจจะแบบตาอาจจะไม่ได้เหมือนแต่ว่าด้วยรูปร่างด้วยการแต่งตัวด้วยสไตล์อย่างเงี้ยคือแบบโห
พี่ว่าอาจจะเพราะทรงผมอะไรอย่างนี้หลักๆเลยน่าจะทรงผม
อ๋อเฮ้ยได้ก็โอเคก็ถือว่าแจ๋วแหววอยู่อ่ะเดี๋ยวหลายๆคนก็น่าจะถามเอ้ยพี่เอฟรู้จักได้ยังไงทำไมแบบสาวๆเยอะจัง
อืมอืม
contact เยอะเหลือเกินคือต้องขอบอกนะคุณผู้ชมตอนเนี้ยผมอะไม่มีคอลเลกชันสาวๆที่จะมาออกคลิปแล้วเว้ยผมก็เลยทักไปหาหลังไมค์กับพี่ที่ดูแล OS อยู่
แป๊บนะแป๊บแป๊บคือไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม
ฮะ
<laughs> ทุกวันเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่เหลือใครคือเขาเรียกว่าอะไรผมก็มี contact ผู้หญิงเยอะแต่ว่าหลายๆคนน่ะคือเขาก็แบบบางทีก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วติดต่อไม่ได้ก็แบบก็เลยทักไปหาพี่มุก OS หลังไมค์ว่าพี่ช่วยหาสาวๆที่แบบว่ามีคนติดตามหรือคนรู้จักเยอะๆให้หน่อยเขาบอกว่ารู้จักพี่ฟ้าหรือเปล่าพี่ฟ้าที่แบบว่าเป็นดีเจโซดาเมืองไทยอ่ะเราก็บอกว่าเอ้ยเคยเจอตัวจริงอยู่แต่ไม่รู้พี่เขาจำเราได้หรือเปล่า
ตอนนั้นอ้วนปะ ใช่ปะ
<laughs>
แต่เหมือนจำฟันได้
เดี๋ยวคืออะไรเนี่ยทำไมพี่จำผมที่ฟันวะ
signature ไงเวลาหัวเราะโอ้โหฟันแบบเป็นข้าวโพดเลยอะ
อ๋อ เดี๋ยวฟันข้าวโพดคือฟันเหลืองแล้ววะ
เรียงเรียงฟันเรียง
อ๋อเรียงเป็นข้าวโพดโอ้โหเดี๋ยวก็หมัดซะให้เลยนี่พี่
ใช่ใช่
<laughs> คือเราอะรู้จักกันใช้คำว่าไม่รู้จักแต่ว่าเจอกันในงาน AMD ประมาณปี 2017 หรือ 2018 ป่ะ
อืมสักพักแล้วนะ
ตอนนั้นที่แบบว่าไปเจอกันตอนที่ประกวด Miss AMD แล้วตอนนั้นผมไปหาเจ๊ปูลินแล้วก็แบบว่าได้ไปเจอพี่ฟ้าที่แบบเป็น Miss AMD ปีที่แล้วถูกป่ะ
แล้วปีนั้นปูรินนางชนะด้วยนะ
เออใช่นั่นเจ๊ผมเองเจ๊ผมแซบเจ๊ผมสวยเออ
เออ อืมแต่หลังๆพี่ไปเป็นพิธีกรงาน idol อะไรเงี้ยไม่น่าจะได้เจอเอฟบ้างนะเห็นหลังๆไปงาน idol ตลอดใช่ปะ
จริงๆก็ไปหลายงานพี่ไม่ได้มีแค่งาน idol
อืมแต่ปาดเหงื่อโอ้โหทำไม
<laughs>
เอองาน idol เนี่ยแหละเห็นตัวเจอตัวได้บ่อยที่สุดไม่รู้ไปติดใจอะไรติดอะไรอยู่
ติดครับผม
<laughs>
ไม่คือเราอะแบบว่ามีเพื่อนหลายคนอยู่หลายวงใช่ไหมไม่รู้พี่ฟ้ารู้จักหรือเปล่าทั้งเดซี่เดซี่สยามดีมฮาบิต้าอะไรอย่างเงี้ยคือมีเพื่อนอยู่หลายวงเออ
เออแต่ว่า idol วงใหม่ๆอ่ะยังไม่ค่อยรู้จักนะถ้าวงใหม่ๆน่าจะต้องถามเอฟเอฟน่าจะรู้จักเยอะอ่ะ
อ่ะ <laughs> อย่าแซะสิเนี่ยเรารู้เยอะไง
<laughs>
<laughs> คือรู้จักหลายวงแล้วก็แบบว่าช่วงนี้ก็มีไปติดตามสาวๆอยู่แบบสองสามคนนะน่ารัก
มีไปติดอยู่อะไรอย่างงี้อืม
อ่าพูดว่าติด แล้วกัน <laughs> ก็มันกระชุ่มกระชวยหัวใจให้ทำยังไงได้
เอ
ก็อยากจะทักหลังไมค์ไปหาเรา
อ
idol เหล่านั้นว่าค่าเทอมนะมีไหม
โอ้โโหป่าว่ะ
พูดเล่นพูด เล่นพูดเล่นพูดเล่นทุกวันนี้ไม่มีตังค์แดกข้าวเลย แต่แค่แบบเราติดตามผลงานของแบบสาวๆอะไรอย่างนี้ก็ feel เหมือนแบบว่าเอ้ยผู้หญิงเขาติดตามแบบดาราเกาหลีอ่ะ
เคป๊อป อ่า
ถูกต้องพี่พูดถูกพี่พูดเนี่ยไม่มีใครเข้าใจผมไงผมแค่ติดตามสาวๆผมผิดอะไร
อืม อืมอืมแหมแหมแหมอ่ะแก้ตัวไปเรื่อย
<laughs> เอางี้กลับมาถามเรื่องส่วนตัวปัจจุบันถามดีกว่าหน้าตาบ้องแบวใสขนาดนี้อายุเท่าไหร่ผมว่าหลายๆคนก็อยากถามตอบได้ไหม
หยาบคายมากเลย
หยาบควาย
<laughs> หยาบคายมาก
<laughs> มันทำไมมันก็แค่ถามอายุป่ะ
เอาจริงอายุเป็นเพียงตัวเลขที่ไปออกรายการหนึ่งคิดอยู่ว่าคิดถูกคิดผิดวะไปออกรายการนั้นคือคนรู้ทั้งประเทศว่าฟ้าอายุเท่าไหร่
รายการไหนรายการไหนพูดชื่อได้ป่ะ
Guess my age ไง
อ๋อรายการทายไอทายอายุนั่นนะนะ
เออ ใช่รู้หน้าไม่รู้วัยคนรู้หมดแล้วตอนนี้30
โอ้ อุ้ยเลขสามจริงเหรอเนี่ย
ไม่อยากขึ้นเลขสามเหมือนกัน
อุ้ยพี่เป็นเลขสามที่ดูเด็กมาก
เกิดมาเพิ่งรู้สึกว่าแก่ก็วันเนี้ย
จริงเหรอขึ้นเลขสามแล้วรู้สึกกระดูกกระเดี่ยวเป็นไงบ้างตอนนี้อยากรู้อยากรู้เพราะนี่ก็ยิบกลางแล้วไง
นี่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
24 24
2524หรืออะไรว่าเกิด 2524
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่สอง
พศ 2524
ไอ้เชี่ยกลัวอายุเกือบ40เลยอะเนี่ยพี่ผมยอมรับนะเว้ยว่าหน้าผมแก่แต่พี่ก็ไม่ต้องแซะผมขนาดนี้ผมก็เกิดความน้อยใจ
30ก็ยอมรับว่ามันก็แบบว่าถึงใจเราไหวบางทีร่างกายมันก็เนาะ <laughs> ก็ไม่ไปด้วยเหมือนแต่ก่อนอะ
เอ้ย เอ้ยแต่เขาบอกว่าผู้หญิงแซ่บสุดช่วงประมาณ27ถึง33
เออก็แล้วก็แบบกรุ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 บก็รู้สึกว่าเออน่าจะใช่อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ดิพี่ก็ตั้งแต่แบบ20มามันก็ไม่หยุดเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ไม่หยุดนี่คืออะไรเดี๋ยวนะไม่โอ้โหสีหน้าน่ากลัวว่าไม่หยุดนี่คืออะไรเรื่องผู้ชายหรืออะไรวะเนี่ย
มันก็ <laughs> แรดไม่หยุด
แล้ว ผมชอบว่าแม่งตรงดีว่ะ ผมอะเคยสัมภาษณ์พิตตี้เคยคุยกับหลายๆคนอะยอมรับนะผมอะเคยเที่ยวผู้หญิงมา
อ๋อเออ
เคยได้ยินนะผมอะใช้คำว่าเคยได้ฉายาว่าเจ้าชายย่านรัชดา
ไปกี่แสน
อ่ะ500,000 ปีเดียว500,000ผมเป็นเด็กอยู่ในกรอบเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาแต่แบบพอผมได้เปิดตาเปิดใจมันว้าวพี่เข้าใจป่ะ
โอ้โห โอ้โห หมดตัวเลยป้าช่วงนั้น
ใช้คำว่าหมดไหมก็ยังเหลือเก็บอยู่นิดๆหน่อยแต่ก็หมดนั่นแหละ
ตอนนั้นมันเป็นแล้วยังสมัย18อ่ะ
พี่ผมเปิดซิงในอาบอบนวด
อุ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวทำไมสีหน้าเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่คือแบบมันก็ว้าวอยู่นะไม่เคยรู้เรื่องอะไรที่แบบว่า
ใช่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 อันเนี้ยเราหลาย EP แล้วไปจีบหญิงแล้วจีบไม่ติดแล้วมีรุ่นพี่คนนึงไม่เอ่ยชื่อเขาแบบถามเราอายุเท่าไหร่ซิงเปล่าเฮ้ยเครียดไหมแม่งพาเข้าอาบอบนวดเลย
เออ เอ้าเราต้องอย่าลืมนะว่าแบบว่าเขาได้เงินเราไง <laughs> เขาก็เลยต้องแบบ
เออ เขาไม่ได้เขาแบบแค่เห็นเราเครียดเฉยๆคนที่พาไปผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะ
อ๋อเหรอ
เออเหมือนแบบเห็นว่าเราเครียดเห็นว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบลากเราเข้าไปเลยแล้วตอนนั้นก็แบบ
เปิดโลก
เปิดโลกแบบวันต่อมามาเองแบบ
มาเองด้วย
เออเดือนเดียวอะผมมาวันเว้นวันวันเว้นวันเลยอะ
เป็นไงรัชดา
โอ้โหยังงี
กวาดหมด
ถ้าตอนนั้นยังงีแต่ปัจจุบันรักแฟนมากเฮ้ยแต่นี่เป็นคนให้เกียรติแฟนจริงๆถ้าเกิดมีแฟนคือไม่เที่ยวเลยให้เกียรติมากแต่เพราะรู้ว่าตัวเองอะประวัติไม่ค่อยดี
<laughs> อืม แล้วก็อยากแบบลบล้าง
ใช่เราก็อยากทำตัวดีๆไปไหนก็บอกตลอดแต่ปัจจุบันแฟนคนปัจจุบันนะไม่เอาเหี้ยอะไรเลยคือมึงจะไปอ่ะมึงก็ไปไอ้เหี้ยมึงไปเหอะกูรำคาญมึงว่าอยู่ตัวติดกับกูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปตอนนี้ก็ไม่อยากไปแล้วใช่ป่ะเหมือนเราอิ่มตัวแล้วใช่ป่ะ
อิ่มตัวมาประมาณ2ปีแล้วพี่ 2-3 ปีแล้วตั้งแต่จบจากลาดกระบังมาแล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราค่อนข้างให้เกียรติแฟนมากโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่แบบถือคติอะไรทำไมพี่มองหน้าผมงั้นวะ
เห็นโบมันวนมาอยู่นั่นแบบว่าพยายามป้องกันอะไรสักอย่างแบบผมเนี่ยเป็นคนรักครอบครัว
ไม่ได้ป้องกันสาบานถามแฟนผมได้เดี๋ยวผมเรียกมาตอบเลยเนี่ย
ออกตัว เอาไหมเอาไหมกล้าไหม
อ่ะเธอมานี่ดิเธอเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้มันอยู่ไม่ได้ไม่ใช่มันหนีกลับบ้านไปแล้วนะ พอดีว่าแฟนไปต่อสู้กับไดโนเสาร์อยู่เขายังไม่ว่างมาตอบล้างจานอยู่ <laughs>
ใช้งานเขานี่หว่า
ไม่วันนี้คือแบบเก็บห้องทำอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันแล้วแบบวันนี้ทำตัวเป็นพ่อบ้านไงซักชุดชั้นในซักกางเกงในให้นางขัด
อุ้ยจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
แบบว่าอูเป็นสามีแห่งชาติมากเลยนะดีมากเลยหาอย่างนี้ได้ที่ไหนอีกเนี่ย
จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ
เออจริงจริง
แต่เป็นคนชอบทำอะไรให้แฟนแบบถ้าเกิดแฟนไม่เรียกร้องรู้สึกว่าเราอยากทำให้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบทำให้มากกว่า
ทุกวันนี้แฟนก็ไม่ทำมาบอกว่ามึงขี้เงียจเกินไปกูรำคาญมากเลยมึงไปเที่ยวไปเหี้ยนี่นางไล่อย่างนี้จริงๆนะไม่ไหวแล้วมึงไปเที่ยวเหอะไอสัตว์กูปล่อยมึงไปก็ได้เหี้ยขนาดนี้กูเหนื่อยไว้เหี้ยขนาดกูนอนอยู่มึงยังข่มขืนเลย
อุ้ย
อันนี้คุยกันนอกรอบพี่เคยแบบดูหนังโป๊ป่ะอารมณ์ที่แบบว่าของหนังโป๊ญี่ปุ่นที่แบบผู้หญิงเขาจะแบบท่อแตกโป๊อะไรอย่างเงี้ย
เคยเคย
เขาบอกว่าผู้ชายในประเทศไทยเราทำได้แค่ประมาณ 40-50%
จะบอกว่าตัวเองทำได้
อ่ะถูกต้องทุกครั้งด้วยนี่ไม่อยากจะโม้เคยเที่ยวอาบอบนวดแล้วทำอย่างนั้นอ่ะกับผู้หญิงในอ่างเขาติดใจถึงขนาดที่ว่าพาผมไปเลี้ยงข้าวแล้วขอเลี้ยงดูเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะ
โอ้โหกูอายแทน ที่ตัดเข้าไป
ตัดเข้าผมตัดอยู่แล้วผมไม่หนีผมยอมรับความจริงอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ขายของแต่แบบอ่ะพูดตรงนะดูหนังเยอะแล้วแบบศึกษาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ช่ำชอง
ช่ำชองจนแฟนแบบรำคาญก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงไปเที่ยว
เออต้องเปลี่ยนผ้าปูบ่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่ะถามไหนๆก็ไหนๆแล้วสเปคผู้ชายพี่ฟ้าเป็นคนยังไง
ถ้าบอกไม่ชอบคนหล่อเชื่อไหม
ไม่ชอบคนหล่อเหรอ
ไม่รู้ดิภายนอกมันอ่ะทุกคนก็ชอบอยู่แล้วคนหน้าตาดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่ะ
แต่แบบเวลาที่ได้คบใครจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีหน้าตาดีเลยเราชอบที่แบบใครมาดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนตกเราได้อะไรเงี้ย
คือไม่ได้มีสเปคตายตัวว่างั้นเถอะ
เออ จะคมเข้มก็ได้หรือขาวตี๋ก็ได้เอาจริง
อ่ะอย่างไทยผมอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าเกิดสมมติผมเข้าไปทำดีด้วยเข้าไปแบบ take care ดูแลถึงขนาดซักเสื้อในให้เนี่ย
เกงในให้
ผมซักกางเกงในให้พี่เลยผม
เลอะเทอะเลยนะซักด้วยอ่ะ
โอ้โหพี่ทุกวันนี้แฟนตกข่าวทุกวัน
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ทุกวันนี้ผมขัดจน
ซื้อใหม่ไหมล่ะ
เอ้ยไม่คือเราก็แบบเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรมันก็คือเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนบ้านนอกที่รู้สึกว่าก็มันก็คือการซักผ้าแค่นั้นเราไม่ได้รังเกียจอะไรเขาไง
อ่า อืม พอมากกว่านี้เราก็ทำอะไร
ถ้าเคยหนักสุดก็คงเป็นแวมไพร์อ่ะ
พักก่อน
<laughs> เข้าใจใช่ไหมแวมไพร์คืออะไร <laughs> เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจกลับมาเรื่องของเราดีกว่า
สเปคผู้ชาย
เมื่อกี้ถึงไหนนะ
สเปคผู้ชายไม่มีสเปคผู้ชายแต่ตัวถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยผมเข้าไปหาพี่ดูแลพี่ดีๆแบบจะซักเสื้อในให้ทำให้ทุกอย่างเลยใช้คำว่าทุกอย่างจริงๆพี่โอเคป่ะถ้าแบบเบ้าหน้าอย่างผม
อ๋อ ดูดิ ยิ้ม <laughs> ฟันมันเยอะจริงๆเอาจริงก็เคยมีแฟนไม่หล่อเหมือนกันเขาก็แบบเขาดีกับเราอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วทำไมเลิกอ่ะทำไมเลิกขอเสื้อขอเสื้อ
ก็ดีด้วยเลย หลังๆมันไม่ดีไง
หลังๆไม่ดี
<laughs> หลังๆมันไม่ดีไง <laughs> ไม่รู้ดิคนเรามันแบบไม่เสมอต้นเสมอปลายอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ่ะเข้าใจ
ไม่ดีไม่ว่าแบบว่าคือเราต้องไปเลี้ยงดูมันด้วยอันนี้ก็ไม่ไหว
โอ้โหต้องเลี้ยงดูด้วยนะ โอเคพี่ฟ้ามาในธีมรายการเราวันนี้รู้ไหมว่าแบบคุยกันมาจะชิวๆรู้ไหมว่าท้ายรายการมันจะต้องมีอะไร
อืม มีอะไรอ่ะ
มันจะต้องมีฉากตกคนดูเว้ย ฉากตกคนดูจะเป็นเซ็กซี่น่ารักหรืออะไรก็ได้เพราะบางคนแบบเฮ้ยมาสายน่ารักแบบเฮ้ยทำเซ็กซี่ไม่ได้รู้จักพี่แป้งซีบิงป่ะ
อืมเขาสายไหน
อายุประมาณใกล้ๆ30นั่นแหละผมก็บอกให้เขาทำเซ็กซี่ปกติคนอื่นเซ็กซี่ก็จะแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แป้งกูม้วนผมแล้วก็มอง
เซ็กซี่ปะ
มันเป็นความเซ็กซี่เมื่อประมาณปี70 80เข้าใจ
เกลียดอ่ะอย่าไปแกล้งเขาดิ
คือคนเขาไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นเอ้ยผมก็เข้าใจได้นะเว้ยแต่โอเคพี่อย่าฝืนเลยเอาแบบน่ารักน่ารัก
แล้วพี่เวไหนอะเอว่าพี่เวไหน
ผมว่าพี่เซ็กซี่ได้ผู้หญิงทุกคนจะมีจริตจักร้านของตัวเองเวลาเห็นผู้ชายคนใดคนหนึ่งที่เราชอบเลยต้องแบบเฮ้ยอ่อยให้ได้แบบเอาฉันเอาฉัน
เกลียด
ถ้าอย่างนั้นผมแบบขอแบบช็อตตกคนดูจะมีเสียงจะมีคำพูดหรืออะไรก็ได้แบบทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าโดนตกผมรู้สึกว่าแบบแม่งว้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำให้ผมได้ช็อตเดียวผมให้ผ่านเลย
แบบ take เดียวผ่านใช่ปะ
อ่ะ take เดียวผ่านเลยพี่จะเล่นยังไงก็ได้แต่ขออย่าเหลือง <laughs> กลัวเหลือง
อะไรเหลือง
YouTube พี่ทำ YouTube พี่ก็ต้องรู้สิ
อ๋อ นึกว่าอะไรเหลือง
พี่น่ากลัว
นึกว่าฟ้าเหลืองเอาไม่ใช่
ไม่กลัวฟ้าเหลืองกูกลัวเหลืองอย่างอื่น
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะโอเคพี่พร้อมป่ะผมจะนับ3 2 1
พร้อมก็ได้
3 2 1 action
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทำไมมันอยู่ดีมันเป็นเว sex phone ได้วะไอ้สัส
เอาตกไงก็ทำให้ผู้ชายรู้สึกดีไง
ไม่รู้สึกดีรู้สึก
เกลียด
เฮ้ยเอาช็อตตกดิเอาช็อตตกอ่ะช็อตตก
อ่ะ ใส่ซาวให้ด้วยนะ
ได้เดี๋ยวทีมงานผมใส่ sound ให้ผมนับ3 2 1พี่ต้องเอาให้ผ่านนะ3 2 1 action
คือน้ำลายทำไม
เล่นไม่สุดอะเล่นไม่สุดอะ
ไม่สุดเหรอถ้าแบบถ้าสุดมันต้องไง
มันต้องเกี่ยวลงนิดนึงไม่ผ่านนะ
อ๋อ
director ไม่ผ่านรู้สึกว่าโอ้เจไม่ชอบเจไม่พอใจ
เจเอฟไม่ผ่านเจเอฟไม่ผ่านนะ
3 2 1 action
Party girl, she just wanna have fun.
เออได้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 ผ่านแล้วผ่านแล้วไปเอาไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
มีเหลแฟนมองอยู่เปล่า
ไม่แฟนบอกว่าถ้าทำงานเล่นไม่สุดเขาจะโกรธเพราะเขารู้สึกว่าเราเกรงใจเขาเกินไป
นี่ก็เลยไม่เกรงใจเลย
ก็คุยแล้วว่าเล่นก็คือเล่นงานก็คืองานพอนี่คือพอเขาเรียกว่าพอจบงานปุ๊บเราก็จะแบบไม่มีการสั่งอะไร
ใช่ไหมพอจบงานปุ๊บก็แบบคานเข่าเข้าไปตัวเองเมื่อกี้มันเป็นแค่งาน
เขาไม่สนใจผมเลยเขาบอกว่ามึงจะทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำไป
ไล่ออกไปรัชดาด้วย
เขาเป็นคนขี้รำคาญแล้วผมคือเหมือนเขาเป็นผู้ชายแล้วผมเป็นผู้หญิงอะนึก feel ออกปะ
อ๋อ
ผมจะเป็นฝ่ายเป็นงองแงงใส่เขาเขาจะเป็นฝ่ายนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะขี้รำคาญประมาณนั้นแหละพี่ โอเคประมาณนี้นะสำหรับพี่ฟ้าดีเจโซดาเมืองไทยเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปให้พี่ฟ้าฝากผลงานฝากช่องหน่อย
ค่ะก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะน้องๆหนูๆนะคะถ้าวันนี้ใครดูพี่ฟ้าเหลืองเอ้ยพี่ฟ้าแล้วนะคะ
<laughs>
เราชอบก็อยากติดตามไลฟ์สไตล์ความเป็นตัวตนของฟ้านะคะก็มา subscribe กันได้ที่ช่องฟ้าฟ้าค่ะเดี๋ยว F จะขึ้นให้นะคะ FAHFAH ค่ะก็พากินพาเที่ยวกินยั่วกินยั่วเยอะไรกินนะคะก็มาดูกันได้
กินยั่วเยคืออะไรครับเนี่ยฮัลโหล
กินยั่วไง ASMR เคยดูเปล่าที่มันจะเป็นแบบ กินเงียบๆอ่ะ
เดี๋ยวพอคัดเสร็จปุ๊บพี่ก็พูดใกล้ๆไมค์สักผมสัก10 วิแล้วกันนะผมเข้าห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
เสร็จพอดีเฮ้ยทำไมเร็วจังวะพี่ F 7 วิเหรอ <laughs> วันนี้คงไม่ได้จบรายการนะมี EP 2แน่นอน
อ่ะยังไงก็ฝากช่องพี่ฟ้าไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยเจอกันนะในงาน AMD เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยพี่ผมขอดอกหนึ่งได้ไหม
อุ้ยหนูอะไรวะขอกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงพี่ทำท่าไอ้อันนั้นอะของดีเจโซดาให้ผมดูหน่อยได้ไหมแบบลอยๆเลยจำไม่ได้อะจำไม่ได้แล้วเหรอ
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมแบบไปใส่ sound
มันเริ่มยังไงวะ
ตึ๊ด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  โอเค
ผมนับ3 2 1เดี๋ยวผมไปใส่ sound เองโอเคป่ะ
โอเค
อันนี้ inner ล้วนๆเลยนะ3 2 1 action
ตึ๊ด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 
เอ้ยดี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  โอเคนะครับนี่ก็เป็นความน่ารักนะของพี่ฟ้านะครับผมที่ติดต่อมาได้เอาว่าใครสนใจหรือว่าใครชอบเนี่ยก็ไปติดตามได้ช่องฟ้าฟ้านะครับผม
IG ด้วยนะคะ Facebook ด้วยนะคะฝากติดตามทุกช่องทาง
ขึ้นให้โป๊ะโป๊ะโอเค <laughs> ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ฟ้ามากก่อนจากกันไปพี่ฟ้าจุ๊บกล้องแล้วบอกลาคุณผู้ชมหน่อยแล้วกัน
บ๊ายบายนะคะทุกคนฝันดีนะคะคืนนี้ขอบคุณเอฟด้วยนะคะ
ครับผม แม่งไม่โฟกัสไม่โฟกัสปากเลยกู อ่ะโอเคคุณผู้ชมเจอกัน EP หน้าจะเป็นใครก็รอดูแล้วกันนะครับไปแล้วพี่ฟ้าบ๊ายบายขอบคุณมากคร
บ๊ายบายค่ะขอบัคุณค่ะ
บ